ขวัญใจยุค 90 อมิตา ทาทายัง สมัครลงข่าวฟรีที่เว็บไซต์ prvariety.net ข่าวประชาสัมพันธ์ออนไลน์ ลงข่าวประชาสัมพันธ์ง่ายๆ ได้ด้วยตัวคุณเอง ก่อนไปรับชมรับฟังกันนะคะ ขอกำลังใจคนละ1ไลค์และคนละ1 Subscribe แล้วไปฟังกันได้เลยค่ะ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งท่านนะคะสำหรับสาวคนนี้นะคะ คุณทาทายังค่ะ เมื่อ 20 ปีที่แล้วนะคะ เขาเนี่ยได้รับฉายาว่าเด็กน้อยมหัศจรรย์เลยค่ะ อมิตามาลียังหรือทาทายังนะคะ เป็นศิลปินสาวมากความสามารถค่ะ ที่อยู่ในวงการบันเทิงมาแล้วมากกว่า 20 ปี มีทั้งผลงานเพลง การแสดง เดินแบบและอีกมากมายให้แฟนๆ ได้ติดตามกันอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ ไม่เคยห่างหายไปไหนเลย และยังเป็นผู้สร้างสถิติมียอดขายอัลบั้มแรกนะคะ ของตัวเองเนี่ยทะลุ 1 ล้านชุดตั้งแต่อายุเพียง 14 ปีเท่านั้นค่ะ ทาทายังนะคะ เกิดเมื่อวันที่ 14 ธันวาคม พศ 2523 เริ่มเข้าสู่วงการเพลงนะคะ ตั้งแต่อายุเพียง 11 ขวบ จากการเป็นผู้ชนะในการประกวดเวทีนิสสันมิวสิกค่ะ และก็เติบโตขึ้นมาทันทีทันก้าวเลยค่ะ เมื่อเข้ามาเซ็นสัญญากับค่าย GMM Grammy มีผลงานอัลบั้มแรกเนี่ยที่ทะลุกว่า 1 ล้านชุด แอดมินเป็น 1 คนนะคะ ที่ตอนเด็กๆเนี่ยเต้นเพลงของพี่ทาทายังแทบทุกเพลงค่ะ และนอกจากการที่ร้องเพลงไทยแล้วนะคะ ทาทายังเนี่ยพอเริ่มเข้าสู่วัยรุ่นนางโกอินเตอร์ทันทีค่ะ โลดแล่นในวงการเพลงอย่างต่อเนื่องนะคะ มีเพลงออกมาทุกปีทุกซีซั่น และยังเข้าร่วมโปรเจกต์กับศิลปินท่านอื่นๆ อีกมากมาย โดยกระแสตอบรับเนี่ยดีอยู่ตลอดต่อเนื่องเลยค่ะ เป็นศิลปินอีกหนึ่งท่านนะคะ ที่กวาดรางวัลมาเยอะแยะมากมายเนี่ยตั้งแต่ปี 40 เลยค่ะ นอกจากร้องเพลงนะคะ ก็เข้าสู่วงการการแสดง และก็ยังเป็นนางแบบด้วยค่ะ เคยเดินแบบให้กับแบรนด์ดังนะคะ หลายแบรนด์เลยค่ะ จึงทำให้ทาทายังเนี่ยได้รับฉายาว่าหนูน้อยมหัศจรรย์ค่ะ แล้วก็เป็นอีกหนึ่งขวัญใจยุค 90 ค่ะ ที่บอกเลยว่าเพลงแม่ขึ้นมาเมื่อไหร่นะคะ วัยรุ่นยุค 90 พร้อมเต้นพร้อมโยกแน่นอนค่ะ เอาเป็นว่าเราก็อย่าลืมไปส่อง IG ของแม่กันนะคะ แอดมินจะขึ้นไว้ให้ทางด้านล่างค่ะ และถ้าเพื่อนๆชอบช่องของเรานะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ไว้ให้ด้วย อยากให้เรานำเสนอเรื่องใดที่น่าสนใจ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยค่ะ
เพราะการบริการคือหัวใจสำคัญของธุรกิจของคุณ เลือกหูฟังที่ใช่เพื่อใช้งาน Contact Center ต้อง VT Headset